สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานซ่อมจานดาวเทียม ลูกค้าแจ้งว่าจานดาวเทียมไม่มีสัญญาณ
เอาโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากกันใช่ไหมคะ มาเลย
ขณะนี้ก็กำลังใช้เครื่องเช็คสัญญาณเบื้องต้นอยู่นะครับที่ปลายสาย
33ดูไม่ได้ 29ไม่มีสัญญาณ
2-3 วันมานี้พายุเข้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเช็คจานดาวเทียมบนหลังคากันนะครับ
โอเค OTA ผ่าน แต่ช่องหลักดูไม่ได้
พอขึ้นมานะครับมาเช็คด้านบนนะครับ นี่นะครับสาเหตุพอขึ้นมาเจอนะครับสาเหตุหลักเลย พลาสติกแตกนะครับพลาสติกแตก พลาสติกที่เป็นฝาครอบ LNB นะครับกรอบแตกนะครับ ฝนตกทำให้น้ำเข้าเจอสาเหตุหลักนะครับสาเหตุที่ทำให้จานไม่มีสัญญาณนะครับ จากอากาศที่ร้อนจัด แล้วก็มาเจอพายุเข้านะครับ ทำให้หัวรับสัญญาณเสีย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวรับสัญญาณกันนะครับ จานแข็งแรงมั่นคงนะครับลองขยับดูแล้วนะครับจานไม่เคลื่อน จานแน่นดีนะครับ ถ้าจานแน่นอย่างนี้นะครับมีอย่างเดียวก็คือหัวเสียฟันธงได้เลยครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวรับสัญญาณกัน หลังจากเปลี่ยนหัวรับสัญญาณนะครับสัญญาณก็รับได้ตามปกตินะครับ สรุปว่าเป็นน้ำเข้านะครับน้ำเข้า
เป็นจากออยรวมไปเลยนะคะ
เก้าอี้รัฐมนตรี พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์จะได้1เก้าอี้รัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีช่วยนะ ส่วนพรรคเล็กที่มีสส1 ถึง 2ที่นั่งก็
โอ้โห
แล้วก็ตรงปลายสายนะครับเป็นสนิมนะครับน้ำเข้าจากด้านในแล้วก็
หัวขาดอีกต่างหาก
ไหลทะลุผ่านมาตรง F-Type นะครับด้านใน เพราะว่า F-Type เป็น ตัวที่ลงด้านล่างนะครับ น้ำเข้าจากกระบอกด้านหน้านะครับ ทะลักออกมาด้านหลังทำให้เป็นสนิม เปลี่ยนขั้วหัว F-Type ใหม่นะครับเปลี่ยนขั้วสาย F-Type ใหม่ ทดสอบสัญญาณก็มาปกติครับไม่ได้ปรับหน้าจานนะครับเปลี่ยนแค่หัวรับสัญญาณอย่างเดียวนะครับ
ใช้ยางติด ยี่ห้อของเขา
สรุปก็เป็นที่หัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ LNB เสียนะครับ น้ำเข้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ